สวัสดีครับสาระพันคลิป หลังจากที่ ได้โทรศัพท์มาใหม่ก็ผิดพลาดเยอะเหลือเกินนะครับบ้างก็เสียงเบา นะครับคลิปที่แล้วความจำเต็มอีกไม่ได้ล่ำได้ลา ต่อจากรหัสสองเก้านะครับ คลิปต่อไปนี้จะเป็นการ เรียกดูข้อผิดพลาดในตัวรถกรณีรถวิ่งเข้ามาในร้านเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เราจะเรียกดูข้อผิดพลาด จากรหัสต่างๆที่ดูจากคลิปที่แล้วนะครับ รหัสหนึ่งรหัสเจ็ดรหัสแปดรหัสเก้ารหัสหนึ่ง สองรหัสสอง หนึ่งรหัสสอง เก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดรหัสนะครับรุ่นนี้เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ เอ ที นะครับ ก็ขออภัยไม่ได้ล่ำได้ลาในคลิปที่แล้วนะครับ ลาในคลิปนี้พร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือการเรียกดูข้อมูลข้อผิดพลาดนะครับ ก็ให้เราปิดกุญแจก่อนนะครับแล้วก็เราจะ ถอดคอนโซลเพื่อหาขั้วตรวจสอบนะครับ มันก็จะอยู่ ฝาครอบแตรนี่ครับถอดฝาครอบแตรออกนะครับด้านหน้านี้นะครับ ออกมาก็จะเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็จะเจอ ดี แอล ซี นะครับสีแดงๆนะครับ Data Link Connector ดี แอล ซี ย่อมาจาก Data Link Connector นะครับ นี่นะครับ อ่ามันก็จะมีฝาปิดอ่าเปิดฝามันออกนะครับ อ่าเพื่อจะเสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปนะครับ อ่า นี่นะครับเปิดฝาออกแล้วก็เสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปอย่างนี้ แล้วกรณี ไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับ ก็หาสายแข็งนะครับสายไฟบ้านที่มัน ขนาด เล็กหน่อยนะครับอย่าไปเอาเส้นใหญ่ๆมาเสียบนะครับเดี๋ยวขั้วตรวจสอบเสียหายนะครับมันมีสายขนาดเล็กอยู่ก็สายเดียวนะครับ แข็งหน่อยนะครับเสียบสาย สีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับรุ่นนี้เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ เอ ที นะครับรถโซ่ ทั้งหมดนะครับรถโซ่ที่เป็นหัวฉีดนะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ รุ่นแรกมาเลยนะครับ เขาก็จะเสียบสีนี้นะครับสีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับสองสายช็อตกันเฉยๆนะครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรแต่ถ้ามีเครื่องมือพิเศษแล้วมันจะง่ายนะครับ ถ้าหาซื้อได้ซื้อนะครับในร้านอะไรใหญ่ๆในตัวเมืองนะครับน่าจะมีขายนะครับ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบบาทนะไม่เกินห้าสิบบาทไม่แน่ใจนะครับผมไปซื้อเขาก็ให้มาฟรีๆ นะครับ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเพราะว่าร้านปิดบ่อยย้ายบ่อยนะครับจากอุบัติเหตุกองกันเป็นขยะอยู่นะครับค้นหาไม่เจอเลยไม่มีมาโชว์ให้ดูนะครับ ต่อไปทำยังไงต่อนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ เมื่อเสียบเสร็จแล้วนะครับ จะสายเสียบให้มั่นใจนะครับ สายถ้าหากไม่มีเครื่องมือพิเศษ ถึงแม้มีเครื่องมือพิเศษก็ให้มั่นใจว่าเสียบแน่นนะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปก็คือเปิดกุญแจ on นะครับ เปิดกุญแจ on แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือการเรียกดูข้อมูลนะครับ ที่หน้าปัดก็จะมีไฟ engine อยู่ใต้ไฟเลี้ยวขวานี่นะครับ หลอดสี ไม่ใช่หลอดไฟเลี้ยวนะครับเนี่ยสีส้มๆหลอดนี้นะครับ ถ้ามีรหัสข้อผิดพลาดนะครับ เขาก็จะกระพริบรหัสมาให้เราดูนะครับ มีหลายข้อนะครับ มันก็จะกระพริบหลายข้อหลายรหัส มีรหัสเดียวมันก็จะพริบรหัสเดียวนะครับ ก็จะนับนะครับ เริ่มนับ นับเป็นนะครับ ก็มีดูไปเรื่อยๆนะครับ เวฟร้อยสิบไอธรรมดาก็จะเอา reset อีกรอบหนึ่งนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากว่ากล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ ไม่มีข้อมูลความผิดปกตินะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับ หลอดไฟ เอฟ ไอ ตัวนี้นะครับ ก็จะติดค้างนะครับ ไม่กระพริบ นะครับ หลังอันนี้คือกรณีเราเสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปแล้วนะครับ มันจะติดค้างนะครับ ก็คือ ไม่มีไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับ หรือ โดนลบไปแล้วนะครับ จากร้านอื่นนะครับ ร้านซ่อมร้านอื่น หรือไปศูนย์บริการรถใหม่ๆเขาอาจจะเข้าศูนย์บ่อยนะครับ ศูนย์ลบออกหมดแล้ว นะครับ ก็จะติดค้างแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ากล่อง อี ซี เอ็ม มี ข้อมูลนะครับ ข้อผิดพลาดค้างอยู่นะครับ หลอดไฟ เอฟ ไอ นี่ก็จะเช็คหลอดก่อนนะครับ ก็คือติดขึ้นมาสองวิแล้วก็ดับไป นะครับ แล้วก็จะเริ่มกับพริบรหัสข้อผิดพลาดนะครับ หลังจากเราปิดกุญแจเปิดกุญแจนะครับ ไม่ใช่ไม่เปิดกุญแจรอมันกระพริบมันไม่กระพริบนะครับ ก็คืออันนี้จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ก่อนจะ เช็คพวกนี้ต้องแบตเตอรี่ก็ต้องดีนะครับ มีไฟมาเลี้ยงหน้าปัดนะครับ ไม่ใช่ไปสตาร์ทเครื่องยนต์ ทำนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ การกระพริบก็จะกระพริบรหัสเดียวก่อนนะครับ แล้วตามด้วยรหัสคู่นะครับ รหัสคู่ก็รหัสหนึ่งสองสองหนึ่งสองเก้านะครับ รหัสเดียวก็รหัสหนึ่งรหัสเจ็ดรหัสแปดรหัส ที่มันเลขตัวเดียวเขาจะพริบก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสคู่นะครับ วนอยู่จากนั้นนะครับ จนกว่าเราจะถอดเครื่องมือ เรียกดูเครื่องมือพิเศษออกนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ทีนี้เมื่อมันมีรหัสข้อผิดพลาดเราจะ ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้ถ้า ถ้าหากเราไม่ลบซะก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการลบ รหัสข้อผิดพลาดนะครับ อ่านี่นะครับพูดเหมือนกับทบทวนเลยนะครับ สมมุติรถเข้ามาหรือรถตัวเองนะครับ เราจะลบมันมีรหัสข้อผิดพลาดเราตรวจดูแล้วมันมีนะครับ เราจะลบ เราก็เหมือนกันนะครับ ใหม่ๆเราก็จะถอดคอนโซล ฝาครอบแตรออกนะครับ เพื่อหาขั้วตรวจสอบ ขั้ว ดี แอล ซี นะครับ Data Link Connector ย่อมาจาก Data Link Connector นะครับ เปิดฝามันออกมานะครับ สีแดงๆนะครับ นี่นะครับ สีแดงๆนี่ ชัดเจนนะครับ เปิดฝาออกแล้วก็เสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปนะครับ ตอนนี้กุญแจออฟอยู่นะครับ สวิตช์กุญแจออฟอยู่นะครับ นี่นะครับ เสียบเครื่องมือพิเศษ หรือถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษก็เสียบสาย น้ำเงินกับเขียวดำนะครับ อาจจะเป็นสายไฟบ้านสายเดี่ยวนะครับช็อตมันแบบนี้เลยนะครับ เสียบเสร็จปุ๊บ นะครับ ปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจออนปุ๊บ อ่าแล้ว ทำไงต่อครับ ถอดออกนะครับ ถอดเครื่องมือพิเศษออกเห็นไหมครับ ถ้ามีเครื่องมือพิเศษก็จะง่าย ถ้าหากเป็นสายไฟบ้านก็ถอดสายเดียวนะครับ ไม่ต้องถอดทั้งสองสายแล้วเสียบคืนไม่ทันนะครับ อ่าถอดออกแล้วเสียบคืนให้ทันภายในห้าวินาทีนะครับ อ่าก็จะเป็นการลบข้อมูลข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ อ่าแล้วถ้าลบสำเร็จมันจะแสดงออกยังไงนะครับ อ่าฝนตกพายุเข้าเดือนเมษายนหกห้านะครับ อ่าพูดดังให้กบเสียง ฝนเลยนะครับ สังกะสีดังน่าดูเลยนะครับอ่าการลบข้อมูล นะครับ รูปแบบการลบข้อมูลสำเร็จนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ หลอดไฟ engine นะครับ หลอดไฟแสดงข้อผิดพลาดก็จะดับลงนะครับ หลังจากเราถอดออกแล้วเสียบคืนทันหน้าห้าวินาทีนะครับ มันก็จะดับลง แล้วกระพริบทีนะครับ กระพริบทีเร็วกว่าไฟเลี้ยว ลักษณะเร็วกว่าไฟเลี้ยวเล็กน้อยนะครับ ปี๊ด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 เลยนะครับ ถ้าไปปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดใหม่นะครับ หลอดไฟนี้หลอดไฟ F อ่า เอฟ ไอ นะครับ หลอดไฟ Engine นี่นะครับ ก็จะติดค้างนะครับ อันนี้ ก็คือการลบข้อมูล สำเร็จนะครับดูรูปนี้อาจจะงงนะครับ เอาคำพูดก็แล้วกันนะครับ แล้วถ้าลบไม่สำเร็จล่ะ นี่นะครับการลบข้อมูลไม่สำเร็จนะครับฟังผมพูดก็ได้นะครับแล้วดูภาพนี้เดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับ คือถอดเครื่องมือพิเศษแล้วเสียบคืนไม่ทันห้าวินาทีนั่นเองนะครับ หรือไม่มีเครื่องมือพิเศษไปเอาสายไฟบ้านมามันมันมันถอดแล้วเสียบคืนยากนะครับวิธีเทคนิคก็คือถอดสายเดียวนะครับ แล้วเสียบคืนเนี่ยครับ คาไว้สายหนึ่งนะครับ อ่า ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสายไฟบ้านนะครับเส้นเล็กๆนะครับอย่าเส้นใหญ่เดี๋ยว ขั้วตรวจสอบเสียหายนะครับ ถ้าลบไม่ เสียบคืนไม่ทันห้าวินาทีนะครับ มันจะแสดงออกก็คือลบไม่สำเร็จก็ไปเริ่มทำใหม่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลอดไฟแสดงการทำงานของเครื่องยนต์จะดับลงนะครับ หลอดไฟ engine สีส้มๆนี่นะครับจะดับลง แต่ไม่กระพริบแบบเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้กระพริบเร็วๆใช่ไหมครับก็คือทำสำเร็จถ้าไม่สำเร็จก็คือพอดับลงแล้วมัน จะติดนะครับแต่ไม่กระพริบนะครับติดค้างเลยนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็คือลบไม่สำเร็จนะครับติดค้างเลย ไอ้ ทำสำเร็จมันจะกระพริบสั้นก่อนใช่ไหมครับปีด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  ปิดกุญแจแล้วเปิดใหม่ มันจะจะติดค้างนั่นคือ ลบข้อมูลสำเร็จลบไม่สำเร็จก็คือ ไฟ engine เราเสียบช้าเกินห้าวินาทีนะครับ ไฟมันก็จะดับลง แล้วก็จะติดค้างเลยนะครับ แล้วถ้าปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดใหม่นะครับ หลอดไฟ engine ตัวนี้ ก็จะกระพริบรหัสข้อผิดพลาดเหมือนเดิมนะครับรหัสข้อผิดพลาดมันจะกระพริบ ช้ากว่า ช้ากว่านะครับ เป็นรหัสออกมาและมันจะเริ่มจากรหัสเดียวก่อนนะครับ รหัสเดียวก็คือรหัสหนึ่งรหัสเจ็ดรหัสแปดอะไรพวกนี้เลขตัวเดียวนะครับรหัสคู่ตามด้วยรหัสคู่นะครับรหัสหนึ่งสองสองหนึ่งสองเก้านะครับแบบนี้นะครับ อ่าก็คือ มันเป็นอย่างนี้เราก็เริ่มไปเริ่มใหม่นะครับ อ่าปิดกุญแจ อ่าถอดขั้วตรวจสอบใหม่ถอดใหม่อ่าถอดแล้วเสียบคืนให้ทันห้าวินาทีนั่นเองนะครับ อ่าหวังว่าจะเข้าใจนะครับ และก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับเป็นประโยชน์สำหรับแฟนคลับ ทุกท่านที่เปิดร้านซ่อมนะครับบุคคลทั่วไป นะครับที่เผอิญมีรถก็รู้ไว้นะครับใช้ว่านะครับอ่าขี้เกียจทำก็จ้างช่างเขาทำก็ได้นะครับ อ่า ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับเดี๋ยวจะงงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับการรีเซ็ตชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเวฟหนึ่งร้อยสิบไอ AT นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บัดดีครับ